ถ้าพี่กดหนูจะรักพี่มากเลยเนี่ยไป กาแฟอยู่หน้าโปรไฟล์ มีตะกร้ามีตะกร้าอยู่มีตะกร้าอยู่หน้าช่องพี่ไปกดเลยกดสั่งให้หนูหน่อยไปเดี๋ยวจะรอเด้งเดี๋ยวจะรอเด้งนะถ้าเด้งตึ๊กนี่นะแสดงว่าใช่ละ นี่ไม่ได้โกหกไม่ได้ว่าโกหกนี่มันเพราะว่าเพิ่งเปิดตะกร้าใหม่มันขายได้แค่100บ้านตอนนี้มัน96บ้านแล้วเนี่ย96บ้านแล้วเนี่ย เหลือแค่4บ้านเองช่วยหนูหน่อย4บ้านเอง จะสั่งอะไรก็ได้ให้มันเต็มอ่ะให้มันครบไป นะ กาแฟกินดีมากนะอยากให้สั่งมีโปร ตกซองละ20 บาทเองถ้าสั่ง3กล่องแค่900 3กล่องแค่900เอง ถ้าเทียบกับเรากินกาแฟสดกาแฟอะไรนะที่ใส่น้ำตาลมีทั้งน้ำตาลทั้งครีมเทียมทั้งวิปครีม โอ้ยไขมันทงไขมันทานเพียบไม่ดีต่อสุขภาพเลยแต่นี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะ No Sugar 1ซองให้น้ำตาลน้อยกว่า1กรัม มีค่ะพี่มีตะกร้าอยู่หน้าช่องพี่ต้องกดเข้าไปหน้าช่องเนี่ยมีคนสั่งซื้อแล้วไม่รู้สั่งซื้ออะไร เหลืออีก3บ้านสุดท้าย3บ้าน3บ้านสุดท้าย3บ้านสุดท้ายช่วยไปสั่งซื้อหน่อยหนูขอกาแฟแค่3ออเดอร์ไป ช่วยซื้อกาแฟให้หนูหน่อย3ออเดอร์ ไปจะรักเลยเนี่ย 2,700 คนเนี่ยเดี๋ยวมาเมาส์มอยกันต่อ ซื้อกาแฟหน่อยสิแค่3ออเดอร์เอง เอาโปร3กล่องเลยโปร3กล่องแค่900 บาทโคตรถูก ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ FC ที่น่ารักจ๋า อันนี้อ้อนแล้วนะเนี่ยเหลือแค่3บ้านเองอยากให้มันเต็มทุกวันน่ะ ให้ตะกร้ามันเต็ม เนี่ยเหลืออีก3บ้านเนี่ยตอนนี้มันขึ้น97แล้วเนี่ยมันขึ้น97แล้วเนี่ยไหม เนี่ยเหลืออีก3บ้านเองป้า ขอกาแฟหน่อย กาแฟ3บ้านสุดท้าย ได้จ้ะอุ้ยพี่กรณ์ขอบคุณค่ะพี่กรณ์ พี่กรณ์กดโปร3กล่องนะ กาแฟแพรรี่ไง วายไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้จักกาแฟแพรรี่เนี่ยตะกร้าอยู่หน้าโปรค่ะ ใครอยากกดเดี๋ยวเอาตะกร้าขึ้นอ่ะ3ตะกร้าก็จะขาย อ่ะใครจะสั่ง พิมพ์มาซิว่าใครจะสั่ง แค่3ออเดอร์สุดท้าย ขอแค่3ออเดอร์พอจบเลย อ่ะ ขอ FC ที่น่ารักหน่อยอ่ะ3คน ขอตัวแทนหมู่บ้าน3คน อ่ะถ้าบอกว่าสั่ง เดี๋ยวตะกร้าขึ้นเลยมันขายได้แค่3บ้าน วิตฟรีมัน สั่งแล้วค่ะมีเชียร์น้องนุ่นน้องนี่ด้วยนะมีเชียร์น้องนุ่นน้องนี่ด้วยนะ เชียร์เก่ง3บ้านโอเคไหม3บ้านโอเคไหม ใครจะสั่ง ขอตัวแทนหมู่บ้านหน่อย3คนเอง 2,400 คน มาจะสั่งอ่ะโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงมันต้องโชว์สินค้าด้วยไอ้ แป๊บนึงว้าย แป๊บนึง มึงก็อ่อนแอเหลือเกินเนาะโหไม่ทันแล้วมั้งหมดแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยวดูก่อน ไม่ทันแล้วเดี๋ยว หมดแล้วมั้งเดี๋ยว สองบ้านสองออเดอร์สุดท้าย ได้สองออเดอร์สุดท้ายค่ะเดี๋ยวเกิดตะกร้าขึ้นก่อน สองออเดอร์สุดท้ายสองออเดอร์ขอแค่สองออเดอร์นะคะ เพราะว่ามันเต็มแล้ววันนี้ขายทั้งวัน สองออเดอร์เดี๋ยวโอ้ ฮึบ กดเลยนะ กดเลยนะใครเน็ตเร็วกดเลยนะใครเร็วใครได้นะสองบ้านสุดท้ายนะ สองบ้านสุดท้ายนะ สองบ้านสุดท้ายนะ นี่รูปแบบกล่องมันเป็นอันนี้ นี่อ่ะตะกร้าขึ้นแล้วอ่ะสองคนสุดท้าย กาแฟแพรรี่เป็นกาแฟที่มี3สูตรอยู่ในกล่องเดียวดูแลสุขภาพ3ด้านนะคะไม่มีชูการ์ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทราน1กล่องมีทั้งหมด15ซองนะคะ4กล่องมี45ซองจัดโปรปีใหม่ขาย999แต่ตอนนี้ขายแค่900นะคะเป็นแบบนี้นี่ สูตรแรกเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกสูตรที่2โคเอนไซม์ Q10 กับเบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะสูตรที่3ลูทีนกิงโกะ อ้าวตายหาแล้วทำไมหมดละอ่ะพอไม่ขายแล้วค่ะไม่อธิบายสรรพคุณแล้วค่ะพอไม่อธิบายแล้วค่ะพรุ่งนี้ค่อยมาฟังใหม่ พอค่ะเพราะว่าอธิบายไปก็ไม่มีคนซื้อไม่ได้อยู่ดีพอ โอเคพอค่ะไม่อธิบายแล้วค่ะอธิบายแค่นี้พอจบค่ะอ่ะคุยต่อพอ ไม่ต้องรูทีนกิงโกะอะไรละมันไม่ได้ช่วยอะไรเพราะมันกดตะกร้าไม่ได้ ไม่มีรูทีนกิงโกะอะไร <laughs> ไม่มีรูทีนกิงโกะอะไรทั้งนั้นค่ะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมารูทีนกิงโกะกันใหม่พรุ่งนี้ค่อยมารูทีนกิงโกะนะคะวันนี้มารูทีนกิงโกะไม่ทันแล้วค่ะ กำลังจะอธิบายว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> เต็มจริงนี่ไงมันได้แค่100 <laughs> สรรพคุณแบบครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยมันได้แค่เนี่ยมันได้แค่102บ้านเนี่ยมันเต็มแล้ว ว้ายอะไรอ่ะ โอ้ยพี่สามสีขอบคุณค่ะ พี่สามสีมันเป็นฝนดาวตกเหรอ น้องมิกขอบคุณนะคะน้องมิกขอบคุณสำหรับกุหลาบมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ตายแล้วมันคืออะไรอ่ะดูไม่ทันเลยอ่ะ แล้วมีบริการปลายทางแล้วนะกาแฟเปิดปลายทางให้แล้วนะ ว้าย โอ้ย โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยมีตังไปเล่นเครื่องเล่นแล้วอ่ะมีตังไปเล่นเครื่องเล่นแล้วเดี๋ยวจะไปงาน พระเจ้าตากสินที่ทุ่งนาเชย <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อะไรอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วกระเทยโดนเป ตายแล้วเดี๋ยวจะไป โอ้ยพี่สามสี พี่สามสีคือใครอ่ะ มีขอบคุณมากนะคะพี่สามสีคือใครอ่ะ พี่สามสีรู้ไหมตั้งแต่หนูไลฟ์มาไม่เคยมีใครให้ของขวัญชิ้นใหญ่หนูเลยนะ จริงหนูไม่เคยได้อะไรจากใครเลยพี่สามสีหนูพูดตรง เนี่ยคนดูเยอะอ่ะพี่รู้ไหมคนดู 2,600 อ่ะ คนมารอตัดคลิปหนูอ่ะประมาณ 2,500 FC หนูจริงๆอ่ะประมาณ50จริงอีก50คือพวกมาด่ามาแซว จริง จริงชีวิตหนูไม่เคยได้ของขวัญเลย ไม่เคยมีใครเอ็นดูหนูเลยจริง <laughs> ไม่เคยได้ของไม่เคยมีใครเปย์ของขวัญ ไม่เคยมีใครเปย์ของขวัญอะไรให้หนูเลยนะหนูพูดตรงๆ หนูโดนกระทำมาตลอดหนูโดนกระทำมาตลอด มีแต่คอมเมนต์ค่อนแคระว่าร้ายให้หนู <laughs> จริง <laughs> ไม่เคยมีใครส่งโอ๊ยขอบคุณค่ะ เนี่ยพี่ทัพสุวรรณนี่ก็นานๆมาที พี่ทัพสุวรรณนี่ก็นานๆมาทีมิขอบคุณมากนะคะ <laughs> เชียร์การละคร <laughs> แพรรี่การละครแพรรี่มีคนบอกแพรรี่การละครการละครอะไรถูกกระทำมาตลอด PK กับผู้ชายหลังๆเขาก็ไม่อยากรับหนูแล้วพี่ผู้ชายอ่ะ ผู้ชายก็ไม่ให้หนู PK ด้วยผู้ชายบอกว่าไม่อยาก PK กับพี่แพรรี่แล้ว เดี๋ยวโดนดราม่า ผู้ชายบอก <laughs> อยากทำแต่ไม่เป็น พี่สั่งไม่ได้แล้วพี่รอสั่งพรุ่งนี้เลยตะกร้ามันเต็มแล้วหลังเที่ยงคืนเท่านั้น หลังเที่ยงคืนเท่านั้นค่ะไป ชีวิตหนูมีแต่ดราม่าหนูยิ่งกว่าคนตื่นทำอีกนะหนูโดนดราม่าทุกวัน ใช้คำหยาบก็โดนดราม่าด่าก็โดนดราม่าโดนดราม่าตลอด โอ้ยขอบคุณค่ะ ยิ่งกว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นทำอีกนะยิ่งกว่าอาจารย์เบียร์ก็คือแพรรี่ไพวันโดนดราม่าตลอด จริง สวัสดี 3,100 คนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยโอเคเปล่า อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะโอเคมา อุ้ยชอบฟิลเตอร์นี้สุดละไอ้มังกรไอ้หัวมังกรเนี่ย รอชม PK ค่ะ มันเลิศนะฟิลเตอร์นี้นะ ไฟออกปะมิกไปแล้วเหรอ bye bye นะคะ ไปเจอกันนะ ไปเจอกันนะคะ งานวันดงวันเด็ก เหรอพี่สามสีเขาเป็นเทพเหรอ จริงเหรอเขาเป็นเทพของหลายช่องเลยเหรอ เอาทำไมดิฉันไม่รู้จักเลยอะ จริง หนูว่าไม่เคยแบบทุกคนฝากไปตามน้องชายดิฉันด้วยนะคะนี่น้องมิกเนี่ยฝากไปตามน้องมิกหน่อยนะคะฝากไปตามช่องน้องมิกหน่อยนะคะฉันชอบเล่นงานวัดเป็นน้องชายจริงๆนะคะเป็นลูกของแม่บุญธรรมดิฉันค่ะ เป็นน้องชายดิฉันนะคะฝากไปตามช่องน้องมิกด้วยนะคะน้องมิกเก่งภาษาอังกฤษเอ้ยเก่งภาษาจีนมากเลยนะคะ ใครอยากได้ลงได้ล่าม ใครอยากได้ลงได้ล่ามนะคะเป็นภาษาจีนนะน้องเก่งมากน้องเก่งภาษาจีนมาก น้องเคยไปเรียนที่ปักกิ่ง นะคะฝากกดติดตามช่องน้องชายดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับโดนัทนะคะขอบคุณสำหรับโดนัทค่ะ ว้าว เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วค่ะตอนนี้เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วจ้า นะคะแต่วันนี้น้องบอกจะหาเวลามา PK กับพี่แพรรี่ใครอะ ใครอีกอะใครจะหาเวลามา PK อีกล่ะ งานเยอะกันเหลือเกินนะแต่ละคนน่ะ งานเยอะพูดเหมือนงานเยอะกันเหลือเกิน เนี่ยพี่ทรัพย์สุวรรณก็ส่งของขวัญให้เยอะมากเลยนะคะพี่ทรัพย์สุวรรณขอบคุณมากพี่ทรัพย์สุวรรณนี่เป็น FC แบบตัวยงเลยอะส่งของขวัญให้ฉ่ำเลยนะ น้องคนไหนคะมันเยอะไปหมด <laughs> พี่วันชัยไม่ต้องเลยพี่วันชัยแหละตัวดี พี่วันชัยหล่อนน่ะตัวดีนะพาฉันไปช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น แหม ไม่อยากจะตื่น ตัวเองนั่นแหละพาฉันไปช่องนู้นช่องนี้ มั่วไปหมด PK กันไม่หวาดไม่ไหวไม่รู้ว่าช่องไหนเป็นช่องไหน <laughs> สวัสดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ 2,900 คน สวัสดีนะคะ2,000 อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะอย่าลืมกดติดตามนะเราจะได้มาคุยกันอะไรกันตลอดเวลา นะถ้าอยากคุยกับดิฉันอะไรกับดิฉันคุณต้องติดตามช่องดิฉันนะ ไม่งั้นเราจะไม่มีวันได้มาคุยกันนะ ต้องติดตาม เนี่ย ขอแค่สัก150,000 คน 150,000อยากให้ผู้ติดตามครบ 150,000ค่ะกดติดตามให้หน่อย นะคะ 3,000 ท่านที่ดูอยู่กดติดตามให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูหน่อยเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยติดตามแล้ว นะ จะได้แบบ ช่วยฮีลใจกันอะไรกันไป เหมือนฟังคำสอนทุกวันต้องได้ดูทุกวันอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันคุณพี่เล็กขอบคุณนะคะคุณพี่อะไรเนี่ยอะไรอ่านชื่อไม่ออกอ่ะ ติดตามกันไว้เหอะ 3,000 กว่าคน นะ ติดตามแล้ว เผื่อมาคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ แฟนพี่ไปไหนไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีแฟนตอนนี้ไม่มีแฟนตอนนี้ยังไม่มีแฟน เป็นสาวโสด เป็นสาวโสดค่ะ เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นไว้ไปเปล่า โสดลูกสองค่ะ <laughs> โสดลูกสองค่ะตอนนี้โสดลูกสอง อวยพรปีใหม่อุ้ยเนี่ยพี่คนนี้ก็ส่งให้เยอะนะพี่พีชเนี่ย พูดเบาจังว่าไม่มีแฟนไม่มีแฟนยังไม่มีแฟนไม่เชื่อถามมอลลี่ข้างหลังได้เลย ไม่เชื่อถามมอลลี่ข้างหลังได้เลย ช่วงนี้เอาอะไรมาขายหรือเปล่าตอนนี้ตะกร้าเต็มแล้วค่ะเมื่อกี้ FC ไปช่วยอุดหนุนกาแฟ เมื่อกี้ FC ไปช่วยอุดหนุนกาแฟโอ้ยรักมากเลิศมาก ช่วยอุดหนุนกาแฟ เนี่ย ติดตามเหมือนแพรรี่ติดตามเหมือนซีรีส์สวัสดีครับพี่แพรสวัสดีค่ะน้องฟุกดิฉันก็จีบน้องฟุกดิฉันก็จีบไม่ติด <laughs> ทุกคนชีวิตดิฉันน่ะโดนเทตลอด ชีวิต คุณแม่ลูกสองอย่างดิฉันนะคะ ส่งเยอะแปลว่าเขามีเหรียญค่ะ เวลาเขาส่งเยอะแสดงว่าเขามีเหรียญค่ะ นะคะ ส่งเยอะแปลว่ามีเหรียญค่ะมีเหรียญเยอะเหมือนพี่เมื่อกี้ไงเหมือนพี่สามสีไงส่งฉ่ำ พี่สามสีไงส่งของขวัญฉ่ำขอบคุณมากนะคะไม่ได้ของขวัญอะไรชิ้นใหญ่อะไรจากใครมานานแล้วนะเนี่ย เนี่ยเพิ่งได้จากพี่สามสีเนี่ยแหละดูกันตั้งเยอะ 3,000 4,000 ไม่เคยมีใครส่งอะไรให้เลย นะคะ ต้องตื่นก่อนหลับลึกกันไปหมด พี่วาสนาขอบคุณนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหมีอุ้มหัวใจนะคะ คุณแพรรี่น่ารัก ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะว่าอีชัยมันจะมากี่โมงถ้าอีชัยมันมาไม่ดึกมากดิฉันจะว้ายพี่ๆขอบคุณค่ะ มีโอ้ย เดี๋ยวกูเอาอีมะม่วง3 โล 100ลงหลุมก่อนกูขี้เกียจด่าเดี๋ยวช่องกูบิน พิมพ์ไม่เข้าหูกูเอาลงหลุมหมดแหละ พิมพ์ไม่เข้าหูเอาลงหลุมไม่หมดเดี๋ยวช่องบินขี้เกียจด่า ได้นะแต่เข็ดและขี้เกียจตั้งช่อง ขี้เกียจตั้งช่องและช่องที่3และเดี๋ยวอาจจะมีช่องที่4เร็วๆนี้ <laughs> ขี้เกียจตั้งช่อง ช่องก็ขยันบินเหลือเกิน ทุกคน 3,200 คนกดติดตามให้ด้วยนะ เขาเก็บของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้ผู้ที่มา PK ด้วยเอาเหรอ พี่บัญชัยก็อย่าเชียร์นักเลย หามาให้แต่ละคนอะไรก็ไม่รู้ หล่อๆไม่ยอมหามาให้บ้างพี่บัญชัยหาแต่อะไรมาให้หนู PK ก็ไม่รู้ ไม่ค่อยจะตื่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เอาอะไรดี เอาถุงนำโชคแล้วกัน ใครใจดีส่งถุงนำโชคให้ได้นะคะเดี๋ยวปักหมุดก่อนนี่ปักหมุดละ น้องแพรรี่หน้าใสมากขอบคุณครับมันเป็นฟิลเตอร์ มันเป็นฟิลเตอร์มันเป็นฟิลเตอร์ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนยังไม่ได้เดี๋ยวจะไปเที่ยวหลังปีใหม่เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอให้มันเสร็จงานยาวๆเดี๋ยวไปงานบรรยายแล้วเอารถไปทำก่อนเอารถไปเปลี่ยนกระจกข้างหน้าที่หินมันโดน เอารถไปเปลี่ยนข้างหน้ากระจกข้างหน้า นะคะแล้วก็ไปถ่ายน้ำมันตอนนี้ 30,000 โลแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเลย เนี่ยมันเกินมา 20,000 โลแล้ว <laughs> เกินมา 20,000 โลแล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะพัง เดี๋ยวเอารถเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนมันจะได้สบายใจ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน นะคะ ขอบคุณสำหรับถุงนำโชคนะคะขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ว่าจะไปเที่ยวบ้างนะเดี๋ยวจะเที่ยวบ้างนะเหมือนกัน สักต้นกุมภาก่อนสักต้นกุมภา ขอหาเงินอีกสักนิดก่อนนะคะขอหาเงินอีกสักนิดหนึ่ง ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับถุงนำโชคนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดี 2,700 คนนะคะ โอ้ยส่งชำ มีแผนไปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปไหนเนี่ยหลังปีใหม่ จะไปไหนดีทุกคนว่าดิฉันควรไปไหนดี เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นไว้ไปเปล่า ความเหงาเศร้า ไปทำไมบุรีรัมย์ไปทำไม ไปก็สมน้ำหน้าเหรอไปทำไมยังไม่เข็ดเหรอขับรถไปหาผู้ชายอ่ะ ยังไม่เข็ดเหรอ เชียร์กันเก่งจัง แหม <laughs> ยังไม่เข็ดเหรอขับรถไปหาผู้ชายอ่ะต้องตื่นก่อน เชียงใหม่อ่ะ อุบล อุบลไปทำไมอุบลอุบลไปทำไมอุบลไปทำไม ไปอุบลทำไม ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะขอบคุณค่ะ น่านนะน่าไปน่านนะน่าไป น่านเป็นจังหวัดหนึ่งที่ดิฉันอยากไปอยู่นะน่านไปน่านไปเที่ยวน่าน ไปถึงสุโขทัยดิฉันขับรถไปมาแล้วนะไปตากอ่ะดิฉันไปคนเดียวนะ ตอนที่ดิฉันเสร็จงานที่นครสวรรค์น่ะ แล้วดิฉันก็แวะไปเยี่ยมพระอาจารย์น่ะไปคนเดียวเลยนะ ขับรถไปตากคนเดียวแล้วก็กลับจากตาก มากทมแต่มันขับรถเพลินนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว เหยียบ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 ขับรถมันนั่งสบายเบาะเบอะมันนั่งสบาย มันไม่กระแทกมันไม่อะไร ขับสบายเลยชิวๆไปเรื่อยๆ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ช่วงนี้น่านสวยใช่ใช่ใช่วันนี้ลงไลฟ์กี่โมงเมื่อคืนฟาดไปตี 3เดี๋ยวจะไปเที่ยวงานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาก็อาจจะมาไลฟ์อีกสักแป๊บหนึ่งช่วงดึกๆอาจจะได้เจอกันหรือไม่นั้นก็เดี๋ยวรอดู หรือไม่นั้นนะใช้คำว่าหรือไม่หรือเปล่าหรือไม่นั้น ต้องรอดู นะ หรือไม่นั้นต้องรอดู ว่างเปล่ามีดีอะไร สวัสดีทุกคนนะคะ เขาใหญ่ก็อากาศดีมากเขาใหญ่ไปบ่อยมากเลยค่ะเขาใหญ่ ไปบ่อยไปบ่อยมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะมันส่งรหัสมาแป๊บหนึ่งนะดูรหัสก่อนประมาณละ3แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยเอาอันนั้นเต็มแล้วเหรอ อะ อะไรวะ แม่สบายดีค่ะสบายดีค่ะสบายดีอยู่แล้วค่ะ อากาศหนาวทุกคนอากาศหนาวไหม อากาศหนาวไหมคะ พี่แพรรี่ยังไม่ลงไลฟ์เหรอยังค่ะ แป๊บหนึ่ง เหมือนเห็นตอนกลางวันโอ้ยไลฟ์ไปเรื่อยพี่ไลฟ์ทั้งวัน พี่ไลฟ์ทั้งวัน ชีวิตพี่ติดไลฟ์เพราะพี่ขายของในโซเชียลไง พี่ขายของในโซเชียลพี่ต้องไลฟ์บ่อยๆเพื่อให้คนมันตามช่อง มันเป็น influ อะนะคนเรามันเป็น influ มันก็ต้องขยันนิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะ ไลฟ์เก่งด้วย เธอ ทานข้าวหรือยังคะ ขยันด้วยค่ะ แชทสีอะไร ไม่มีแชทสีชมพูไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแชทสีชมพูแล้ว <laughs> แชทสีขาวปกติ แชทสีขาว เป็นแชทสีขาวค่ะ แชทสีปกติ ปกติแพรรี่ซื้อลอตเตอรี่ไหมไม่ซื้อค่ะ ไม่เคยหวังรวยกับหวยเลย เพราะว่าทุกวันนี้แค่ทำงานก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วนะคะ ก็เลยไม่รู้สึกว่าชีวิตจะต้องไปพึ่งอบายมุขนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพนะคะ ใครโทรมาไม่รู้แป๊บนึงนะ อ่ะ เอ๊ะเบอร์นี้ปกติไม่ค่อยมีโทรมานะ จากไหนคะ อ้าวอาจารย์นมัสการค่ะ <laughs> อะไรคะอาจารย์ โอ้อาจารย์กราบสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ